สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านเรานะคะ ก็มีสินค้าใหม่นะคะ มานำเสนอให้กับลูกค้านะคะ รายการใหม่ของเราวันนี้นะคะ ก็คือมุ้งไนล่อนสีฟ้าขนาดหน้ากว้างนะคะ มีดังนี้เลยค่ะ
หนึ่ง ตารางนิ้วนะคะ จะมีทั้งหมด สิบหก ตา คือจำนวน สิบหก เส้นแนวตั้ง และ สิบหก เส้นแนวนอนไขว้กัน เป็นจำนวนทั้งหมด สิบหก ตาค่ะ
เก้าสิบเซนติเมตร หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร สองร้อยเซนติเมตร สามร้อยเซนติเมตร ด้านข้างของตัวสินค้าเนี่ยคะมีการตัดเย็บอย่างดีนะคะ ไม่ฉีกขาดง่ายและไม่หลุดลุ่ยง่ายอย่างแน่นอนนะคะ การใช้งานสามารถใช้งานคลุมแปลงผักใช้ล้อมสัตว์ใช้คลุมโรงเรือนและใช้งานอื่นๆได้อีกมากมายเลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสั่งซื้อสินค้าจากทางร้านนะคะ สามารถติดต่อได้ตามแถบด้านล่างนะคะ หรือว่าฝากกดไลค์กดติดตาม จะได้ไม่พลาดสินค้าและก็คลิปใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ